คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเหตุไฟไหม้ที่เชียงใหม่นะคะบ้านหลังหนึ่งซึ่งก็ทําให้เกิดเหตุสลดเลยค่ะเพราะว่าคนในบ้านสมาชิกในบ้านทั้งหมด5คนก็จบชีวิตกับเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะไม่เงชค บ,บ้านเนี่ยเสียหายอย่างหนักเลยนะคะขม่าวควันสีดําเต็มไปหมดเลยผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มีทั้งหมด5รายเมื่อสักครี่เราจะเห็นว่าเขามีการพยายามปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตนะคะ จะพาส่งโรงพยาบาลแต่ว่าปฏิหารก็ไม่เกิดนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ตามรายงานก็คือเสียชีวิตทั้งครอบครัวค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของอดีตเลขาสออกศอออคก็คือสํานักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะนะคะเป็นอดีตนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว<ช>ห้าทุ่มครึ่งนะคะอยู่ที่ตําบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไฟไหม้ตั้งแต่ชั้นล่างนะคะ ซึ่งควันเนี่ยมันก็ลุกไปที่ชั้นสองนะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าของบ้านอาศัยอยู่มีเป็นสามีภรรยาลูกสาวฝาแฝดนะคะก็อีกสองคนแล้วก็มีคุณย่ารวมทั้งหมดเนี่ยห้าคนปรากฏว่าทุกคนเนี่ยสำลักควันไฟแล้วก็สลบค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นคนแรกคือเพื่อนบ้านนะคะเป็นชาวจีนก็พยายามที่จะทุบป,ประตูเข้าไปช่วยนะคะแล้วก็ตะโกนให้ชาวบ้านเนี่ยให้ช่วยโทรบอกเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ความยากอีกอย่างหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ข้างในก็คือว่าประตูรั้วของบ้านเนี่ยเป็นไฟฟ้า,า,าเป็นรั้วไฟฟ้าเป็นประตูไฟฟ้ามันก็เปิดไม่ได้เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็บ้านก็ติดเหล็กดัดทั้งหลังด้วยก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะแล้วก็สภาพ หลังจากที่ควบคุมเพลิงได้เนี่ยก็คือเสียหายหนักเลยเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยเข่าควันสีดำนะคะผู้พักอาศัยในนี้ทั้งหมด5รายนำออกมาจากบ้านได้นะคะพยายามจะปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะไม่ได้ถูกไฟข้อนะแต่ขาดอากาศหายใจข่ามาได้แต่สำลักควันนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าเขาพยายามจะเรียกคนในบ้านแต่ไม่มีเสียงตอบรับ นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพบร่างของเด็กหญิงแฝดนะคะสองคนหมดสติอยู่ในห้องนอนค,คนที่เป็นพ่อเนี่ยพบในห้องนอนที่2นะคะแม่หมดสติอยู่ในห้องน้ําและคุณย่าอยู่ในอีกห้องนอนหนึ่งนะคะต้นเพลิงเนี่ยอยู่ชั้นล่าง ของบ้านซึ่งก็เป็นบ้านปูนน่นะคะแล้วมันก็ลามไปยังบ้านไม้ทรงไทยแต่ชั้นสองของบ้านปูนที่พบร่างเนี่ยก็คือไม่พบออว่าถูกเพลิงไหม้นะคะแต่คาดว่าอย่างที่คุณบุ๊กบ,บอกแหละทั้งหมดเสียชีวิตจากการสำลักควันนะคะทุกคนก็เศร้าสลดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาบอกว่าบ้านหลังนี้กับพยายสายดีนะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะคแต่ก็พยายามประสานในทางทาง ท่านเจ้าของบ้านนะท่านสกสุนทาชัยแต่เพิ่นก็บ่ได้รับสายนะครับก็มีลูกสาวเพิ่นก็บบอกสาพที่ทำเห็นได้นอกอยู่ในร่างตกใจครับนกะ็เฮาก็พยายามช่วงจังหวะนั้นก็มีคนด้านด้านนั้น,นด้านดาน้ดา,นดา,นดานตรงข้ามวิ่งเข้าเป็นคนจีนเนาะเพิ่นะเพิ่นเพิ่นก็น่าจะน่าจะเป็นคนประสานงานไป คุณผู้ชมคะความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยทางผู้บังคับการตํารวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และตํารวจพิสูจน์หลักฐานนะคะโยธาธิการผังมือเชียงใหม่กําลังตรวจสอบหาสาเหตุอยู่นะคะว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ประเมินสภาพบ้านด้วยสั่งปิดพื้นที่จนกว่าจะตรวจสอบหลักฐานเสร็จค่ะเมื่อช่วงสายเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไปสํารวจก็พบว่ายังคงมีควันปะทุออกมาเป็นระยะระยะนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ไปตรวจสอบเพื่อที่จะให้แน่ใจในความปลอดภัยค่ะ